กด subscribe My Channel Official ลุ้นรับหม้อทอดไร้น้ำมัน
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
น้ำหอมวิเวียน หอมติดทนจริงๆ แพน confirm
สวัสดีค่ะ One Day Special มาแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะพามาหาของกิน ของกินธรรมดาก็ไม่ได้ ต้องมาแบบว่าดูเรื่องราวของธุรกิจของเขา เรียกว่าวันนี้นี่เป็นธุรกิจเงินล้านนะจ๊ะ ขายกุ้ยช่ายจนมีเงินเป็นแบบว่าหลักล้านกันเลยทีเดียว เขาทำยังไง เดี๋ยวพาไปรู้เรื่องราวของเขานะคะ กุ้ยช่ายสะพานหัน แต่เราไม่ได้อยู่ที่สะพานหันตอนนี้ เราอยู่ที่ถนนปฏิพัฒน์ค่ะ สะพานควาย นี่เป็นอีกหนึ่งร้านเห็นไหมคะ มีแบบว่าเมนูใหม่ๆออกมาที่เรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์กุ้ยช่ายที่แรกในโลกเลยก็ว่าได้ เขาทำอันนี้แหละต่อยอดธุรกิจของครอบครัวเป็นยังไง ไปหาพี่ท็อปข้างในกันค่ะ คุณท็อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กุ้ยช่ายสะพานหันเขาบอกว่าต้นตำรับ ห้าสิบ ปีการันตีความอร่อยนะจ๊ะ ร้านดังมากทีเดียวนะคะ เปิดมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าอันนี้เห็นก็คือที่สะพานหันนะห้าสิบ ปีแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนั้นตั้งแต่รุ่น
ใช่ครับ รุ่นเหล่าม่าผมเลยครับ
เหล่าม่านะจ๊ะ
เหล่าม่าก็เป็นคุณทวดแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งคุณทวดอยู่ตรงนั้น แล้วทำไมคุณทวดถึงทำกุ้ยช่ายขายนะคะ
ก็แกเป็นคนจีนนะครับ แล้วแกก็ชอบทำขนม ตอนแรกแกขายน้ำลำไย
อืม
แล้วก็เป็นรถเข็น รถเข็นเข็นคันเล็กๆ
อ่า
ขายบริเวณสะพานหันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำขนมกุ้ยช่ายขึ้นมาขายเสริม ปรากฏว่าไปๆมาๆเนี่ย คนชอบทานกุ้ยช่ายมากกว่าลำไย ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นจากรถเข็นคันเล็กๆอะครับผม
อ๋อ แล้วก็ขยับขยายไปเรื่อยๆ จากตอนนั้นนี่คือมีหนึ่งสาขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นสาขาเดียวสาขาดั้งเดิมเนี่ยเปิดมา สี่สิบ กว่าปี แล้วก็ตอนที่ผมมาทำ
จ้ะ
สาม ปีให้หลังเนี่ยค่อยขยายสาขาเพิ่มครับผม
อ๋อ แสดงว่าคุณท็อปมาเริ่มคิดว่า เอ้ย เราขยับขยายเพิ่มดีกว่า
ใช่ครับก็ตั้งแต่เรียนจบ
อย่างนี้ใช่ไหม
<chuckles>
เรียนจบปุ๊บ เราก็มาทำธุรกิจของที่บ้านต่อเลยเหรอคะ
ใช่ครับทำเริ่มทำตั้งแต่ก่อนเรียนแล้วด้วยครับผม
มันมีแบบว่าสมัยก่อนนี่เขามีไส้อะไรกันบ้างคะกุ้ยช่าย
สมัยก่อนที่หลักๆเลยก็จะเป็นตัวนี้เป็นกุยช่ายกลมครับผมแล้วก็จะมีตัวขนมผักกาดเป็นตัวนี้
อ่ะก็ไส้กุ้ยช่ายอ่ะ ค่ะ แค่นั้นแต่ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ หลังๆก็จะมีตัวหน่อไม้มันแก้วอะไรขึ้นมาเพิ่มทีหลังนะครับผม
อ่า มันมีแบบว่าเอกลักษณ์อะไรของที่ร้านบ้างที่แบบคนทำไมถึงชื่นชอบมากๆ
ก็อย่างที่บอกไปว่าความจริงสูตรที่ละอ่าสูตรที่บ้านเนี่ยเป็นสูตรที่ดั้งเดิมโบราณจริงๆ แล้วเราพยายามจะ keep ตรงนั้นไว้ครับ คือทุกอย่างเราเนี่ยทำเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมต่างๆ
อืม ค่ะ
พริกไทยเนี่ยเราก็บดเองโม่เองทุกวันนะครับผมแล้วของเราทำสด้ใหม่ทุกวันพนักงานลงมาทำตั้งแต่ห้าทุ่มจนมาขายตอนเช้าก็คือเก้าโมงเช้าครับผมทำสดทุกวันเลย
โอ ค่ะ ปั้นมือ
ใช่ครับยังปั้นมืออยู่
หูแล้วมันแบบมันยากมากนะเพราะว่ามันต้องมาทั้งทำไส้แล้วก็ทำแป้งแล้วเอามาปั้นเอาไปนึ่งบางอันอันนี้มีแบบทอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าทอดเราก็จะทอดให้ที่ร้านเลยใหม่ๆสดๆทุกออเดอร์เลยครับผม
นี่เรียกว่าแบบว่าเป็นการสืบทอดธุรกิจของที่บ้านเป็นทายาทเขาบอกว่ามันมีความท้าทายอะไรยังไงบ้างที่เรามีการมาทำต่อ
ก็แน่นอนครับพอมันเป็นมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนรุ่นเนี่ยลูกค้าเก่าๆที่เขาทานกันมานมนานสามสิบสี่สิบปีตั้งแต่ก่อนผมเกิดเนี่ยเขาก็จะเริ่มเอะใจแล้วว่าเอ้ยเราจะทำได้ดีเท่าอาม่าไหม
อืม อืม
หรือว่าเราจะทำแล้วรสชาติมันจะเพี้ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เราก็ใช้ประสบการณ์ที่เราศึกษามาครับแล้วก็เหมือนกับพิสูจน์ตัวเองให้ลูกค้ากลุ่มเก่าๆเนี่ยเขาได้รู้ว่าเอ้ยเราเอาจริงนะแล้วก็เราทำทุกอย่างเหมือนดั้งเดิมทุกอย่างอ่าลูกค้าเราทานมาสามสิบปีก็ยังบอกว่าทุกวันนี้รสชาติเหมือนเดิมเลย
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนเดิม เอาจริงๆนะเราไม่ค่อยอยากถามเรื่องรายได้แต่เท่าที่รู้มานี่คือแบบ หลักในการที่ขายได้เป็นล้านเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับก็เดือนที่แล้วก็ประมาณสามล้านสี่ล้านได้ครับ
นี่คือแปลกมากในช่วงแบบว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะอย่างทุกวันนี้รวมไปถึงโควิดในช่วงที่ผ่านมามันไม่กระทบกับที่ร้านเลยใช่ไหมหรือยังไงคะ
เรียกว่าเราก็ปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่มีปล่อยตัว
อืม อืม
product ใหม่ที่เป็นเบอร์เกอร์ก็มาช่วยยอดเราได้เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมทำให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้นด้วย
ค่ะ ออกไปคือผลตอบรับดีมาก
เกินคาดครับเกินคาดเพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะขายแค่สาขาตรงตลาดพลู
ค่ะ
อ่าประมาณยี่สิบกล่องวันแรกที่เราเปิดนะครับแต่เราก็มีการโพสต์ลงไปในเพจว่าเดี๋ยวเราจะปล่อย product ใหม่แล้วนะปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเพจโดนถล่มเลยลูกค้าทักกันมา
อืม คนสั่งกันใหญ่เลย
ใช่ครับก็เลยปิดบิลไปสามร้อยกว่ากล่องตอนนั้น
ว้าวไอเดียยังไงคะอยู่ดีๆถึงทำมาเป็นเบอร์เกอร์
ก็เราคิดมาจากช่วงโควิดนะครับก็ช่วงโควิดเนี่ยเราโดนผลกระทบเนี่ยยอดขายหน้าร้านเราเนี่ยหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าคนเขาก็ไม่กล้าเดินกันเนาะ
ไม่เดินไปเดินมาเนาะ
ใช่ครับแต่เราคิดว่าโอเคถ้าหน้าร้านเราหายเนี่ยส่วนใหญ่คนก็น่าจะสั่งออนไลน์กันแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยกุ้ยช่ายเนี่ยเป็นสิ่งท้ายๆเลยครับที่คนเขาจะนึกถึงเวลาจะสั่งอาหารไปทานเราก็เลยไปทำ
จะนึกถึง
research ได้ผลออกมาว่าคนน่ะชอบสั่งพวกอาหาร FastFood ไปทานที่บ้าน
อื
อ่าเราก็เลยจับกุ้ยช่ายเรามาทำเป็น
ม
FastFood ซะเลยอะไร
เดี๋ยวอนุญาตให้คุณท็อปช่วยทำให้เราดูนิดนึงได้ไหมคะอันนี้อนุญาตนะมีการไปบอกให้อนุญาตเขาด้วยไปได้ตัวเองลงเลยอ๋อคือไอ้กุ้ยช่ายที่มีเนี่ยต้องเอาไปทอดด้วย
ได้ได้เลยครับยินดีครับ <laughs> เดี๋ยวจะทอดกุ้ยช่ายก่อนเนาะ ใช่ครับผมแต่ความจริงจะเลือกไส้ได้หมดเลยแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ
กุ้ยช่ายอ่ะ
ขั้นตอนเหมือนเบอร์เกอร์จริงๆทุกอย่างเลยครับแต่ว่าเราจะมีการปรับตัวขนมปังปรับตัวซอสให้เข้ากับตัวกุ้ยช่ายมากขึ้น
อ๋อ ค่ะเวลาทานแล้วมันจะได้ไปด้วยกันได้
ใช่ครับ
กุ้ยช่ายกับชีส
ตัวนี้จะเป็นกุ้ยช่ายครับผม
ชีสนี่คือเอาไปให้มันโดนความร้อนที่อยู่ในเตาไปด้วยเลยนะอ่ะ
ใช่ครับจะได้ยืดๆนิดนึง
โอเค
เดี๋ยวจะเริ่มใส่ซอสนะครับ แล้วก็จะเติมหอมเจียวกระเทียมเจียวนะครับตัวนี้เพิ่มความกรอบหน่อย
อ่าฮะ
แล้วก็จะใส่กุยช่ายได้เลยครับ
แล้วก็ อ่ะใส่ลงไปปั๊บ
โอเคเดี๋ยวจะใส่พริกไทยด้วยครับ แต่ว่าใส่ซอสอีกหน่อย
อ๋อใส่ซอสอีกรอบนึง
ครับผม
คือเราไม่ต้องใส่ผักแบบผักกาดแก้วผักกาดหอมอะไรลงไปไม่ต้องใส่เพราะว่า
ไม่ใส่เลยครับ เพราะว่ามันมีผักอยู่ในตัวกุยช่ายอยู่แล้ว <laughs>
มีกุ้ยช่ายอยู่แล้วอ่า อันนี้จากราคาของกุ้ยช่ายปกติที่เป็นต่อชิ้นเนี่ยชิ้นเท่าไหร่คะ
ถ้ากุยช่ายปกติชิ้นละสิบห้าบาทครับ
อ่ะพอมันขยับเพิ่มเติมมาแปรรูปมาเป็นเบอร์เกอร์ไปยังไงคะอันนี้ราคา
อ่าอันนี้ ตัวนี้จะอยู่ที่หกสิบห้าบาทครับแต่ว่าทานชิ้นเดียวอิ่มแน่นอนบอกเลย
อ่า อิ่มเลยอ่ะเพราะว่าปกติกุ้ยช่ายอย่างเดียวนี่ก็เป็นอาหารประเภทที่แบบว่าทานแล้วอิ่มเพราะมันมีทั้งแป้งมีอะไรหมดแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
เจอเบอร์เกอร์เข้าไปอีกไม่ต้องพูดถึงอิ่มไปเลยทั้งวัน
ก็ประกบแล้วก็บี้นิดนึงได้แล้วครับ
อ๋อเอาโรยข้างบนนิดนึง
โอเค พร้อมแล้วครับ
อ่า
อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้
เรียบร้อยเป็นแบบนี้นะคะแต่เวลาที่คุณผู้ชมซื้อกลับบ้านไปก็คือเขาจะมีแพคเกจจิ้งนี่
<laughs> อ่า เราจะใส่เป็นกล่องเหมือนเบอร์เกอร์จริงๆเลย
นี่คือคุณต้องลงทุนทำกล่องเบอร์เกอร์อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็มีการออกแบบเออน่ารัก
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ใครอยากสั่งก็คือสั่งได้เลยนะคะโอเคทำเสร็จเรียบร้อยก็ต้องชิมนะจ๊ะแต่ว่าจะยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต้องบอกว่าเขามีอีกหลากหลายเมนูนะคะเดี๋ยวมาชิมพร้อมๆกันค่ะ
ครับ ได้ครับ
สนับสนุนโดยกระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Demon X Series ชูชาบู บุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
ทีนี้ก็ถึงเวลาจะต้องมาชิมกันแล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่าที่นี่มีเมนูนอกจากกุ้ยช่ายปกติธรรมดามีอย่างอื่นอีกหลากหลาย
ครับ
อันนี้แน่ๆคือเบอร์เกอร์กุ้ยช่าย
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกคะอันนั้นกุ้ยช่ายทอด
ถ้าเป็นกุยช่ายทอดก็จะมีเจ็ดไส้อะครับผม
อ่า
มีกุยช่ายกลมเหลี่ยมหน่อไม้มันแก้วเผือกไชเท้าแล้วก็เผือกเห็ดหอม
ค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะไข่เจียว
แต่ไม่ใช่ฮะตัวนี้จะเป็นกุยช่ายตอกไข่
คือยังไงอ่ะ
เราจะทอดกุยช่ายก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นแผ่นคล้ายๆคล้ายๆหอยทอดลักษณะคล้ายๆแบบนั้น
อ๋อเหรอ
ใช่
มีอะไรแบบว่าพัฒนาเพิ่มเติมกันไปนะคะอย่างไอ้กุ้ยช่ายต่อไข่นี่มายังไงคะเมนูนี้
ตัวนี้ความจริงแล้วคนจีนโบราณเขาทานกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าในเมืองไทยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แล้วก็ตอนผมเข้ามาทำใหม่ๆ
ค่ะ
อยากจะทำให้เออร้านเรามีสินค้าที่แตกต่างจากร้านอื่นก็เลยคิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อเลยได้ออกมาเนาะซึ่งก็ดีเลยเดี๋ยวเราลองชิมหน่อย อือหือ มีความแบบ
กินคำแรกๆจะงงๆนิดนึงฮะ <chuckles>
อืม มันดูแบบมีหลายอย่าง มีทั้งแป้งแบบแป้งเบอร์เกอร์ มีแป้งความหนึบๆของกุ้ยช่าย
อา
แล้วมีความกรอบๆของหอมเจียว กระเทียมเจียว อื้อหือ
<chuckles>
แล้วซอสก็แบบว่าหอมๆอย่างเงี้ย ใส่ชีสแบบมันๆ หลากหลายความรู้สึกมากนะ น้ำจิ้มก็คือเป็นเหมือนมายองเนส แต่มันทำให้ให้ให้มันมีความแบบชุ่มหน่อยอะ แล้วก็มีรสชาติเพิ่มขึ้น
ใช่
เพราะไม่ถ้าสมมุติทานแบบเพียวๆปกติเดี๋ยวมันแห้งเกิน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าสร้างฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเลยใช่เปล่าคะ
ใช่ครับ เพราะว่าวันแรกที่เราโพสต์ลงไปใน Facebook เพจเราเนี่ยว่าเราจะปล่อยตัวนี้ก็กลายเป็นกระแสขึ้นมา แล้วก็มีเพจนู้นเพจนี้อยากจะมารีวิวให้ก็เลยเป็น viral ขึ้นมา
อา งั้นคนมารีวิวให้เยอะ
ใช่ครับ แล้วก็บางคนที่อ่าอาจจะเป็นรุ่นวัยรุ่นหน่อย อาจจะไม่ได้ชอบกุยช่ายเป็นหลัก แต่ว่าอยากลองทานก็จะรู้จักร้านเรามากขึ้นจากตัวนี้ด้วยอะไร
ค่ะ อืม ขอแอบชิมอันนี้อีกอันหนึ่งสิอันนี้ไม่ต้องจิ้มใช่ไหมคะ
ได้ครับตัวนี้ตอกไข่อันนี้จิ้มกับตัวอ่าน้ำจิ้มที่ร้านเลยได้ครับ
เดี๋ยวขอแอบหั่นข้างในให้ดู มีความหนึบๆอะค่ะ
ตัวนี้จะจะออกทางนุ่มแล้วก็หอมๆไข่อย่างนี้มากกว่าครับผมอา
นี่ ข้างในเป็นไส้กุ้ยช่ายแบบกุ้ยช่ายทอด แต่เติมไข่เข้าไป อืม อันนี้กินเล่นก็ดูแบบอร่อยดีนะคะ
ตัวนี้ทานเพลินๆครับ เป็นตัวที่ทำให้ลูกค้ารู้จักร้านเราเยอะเหมือนกัน
ดีอะ อันนี้อร่อยค่ะ เหมือนกุ้ยช่ายปกติ แต่ว่ามันมีความหอมไข่ด้วยอะ ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะชอบไข่เจียวอยู่แล้ว พอมันมีกุ้ยช่ายมันมีความหนึบเพิ่มอะ นี่คิดว่าแบบจะมีต่อยอดอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้อีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะปล่อยตัวเฟรนช์ฟรายขึ้นมาจะเป็นเฟรนช์ฟรายกุยช่ายใช่ครับ
เฟรนช์ฟรายกุ้ยช่าย
จะมาขายคู่กับตัวเบอร์เกอร์เลย
เหมือนเอาอันนี้มาทอด
ใช่ครับ จะทำเป็นแผ่นอ่าทำเป็นแผ่นบางๆเรียวๆครับ เหมือนเฟรนช์ฟรายเลย เราก็จะเสิร์ฟเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย
อืม
แล้วอีกหน่อยเราก็จะขายเป็นเซตเหมือนแบบร้านร้านอาหาร FastFood ทั่วไปอย่างนี้เลยครับ จริงจังเลย
อ๋อเออใช่เพราะปกติเวลาทานเบอร์เกอร์ต้องมีเฟรนช์ฟรายมีเครื่องเคียงอะไรแบบอย่างนี้
อาใช่ครับ
อุ้ยตายละเก่งมาก ทีนี้ยังถามนิดนึงครอบครัวนะวันนี้
<chuckles>
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรู้สึกยังไงบ้างที่เราต่อยอดธุรกิจมาตอนนี้เรียกว่าเพิ่มสาขามาเยอะขึ้นเลยล่ะใช่ไหมคะ
อา ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สิบสี่ สาขาครับผมก็ใกล้ที่ไหนก็แวะไปได้เลย แล้วก็ตอนนี้อาม่าที่เป็นเจ้าของสูตรผมก็ให้แกพักผ่อนแล้วแกก็เกษียณแล้วแต่ว่าให้แกไปนั่งคุยกับลูกค้าเล่นๆบ้างที่สะพานหันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
จะได้ไม่เหงาเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าประจำที่แบบว่าเป็นคนรู้จักในละแวกนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาม่าจะได้ไม่เหงา
ใช่ครับก็บางคนเขามาคุยกับอาม่าสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม <chuckles>
เออ ค่ะอย่างทุกวันนี้นี่คือขายแฟรนไชส์ไปกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้มีแฟรนไชส์ทั้งหมดห้าสาขาครับผม
อืมอืมนอกนั้นก็คือทำเองอยู่
ใช่ครับนอกนั้นจะเป็นสาขาที่เราดูแลเองเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มทำที่เชียงใหม่แล้วเชียงใหม่กับภูเก็ตแล้วก็
โอ้ ตอนนี้ที่พูดว่าสิบสี่สาขานี้อยู่เฉพาะในกรุงเทพไหม
กรุงเทพกับนนทบุรีครับ
อ๋อโอเคกำลังจะมีไปเชียงใหม่
ใช่ครับเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่ม plan ออกต่างจังหวัดแล้ว
อ่ะหลายคนถ้าเกิดว่าสงสัยว่าจะซื้อแฟรนไชส์ยังไงต้องติดต่อมาที่ไหนยังไงบ้าง
ได้ครับก็ทักมาในเพจ Facebook ได้เลยครับกุยช่ายสะพานหันแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆก็จะมีอยู่ในเพจเลยครับผม
อืม ได้อะไรบ้างเวลาซื้อแฟรนไชส์คุณ
ก็ตอนนี้แพ็กเกจเราเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
อาจจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยตามสภาพโครงสร้างร้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็เราจะมีทีมมา
ค่ะ
train ให้มีสินค้าส่งให้เป็นราคาส่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะส่งลูกละเจ็ดบาท
อืม
ลูกค้าก็ขายราคาเท่าหน้าร้านเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ แล้วอย่างอื่นมีด้วยไหม
มีทุกอย่างเลยครับผม
สอนทำทุกอย่างเหมือนตามนี้เลย
สอนทำทุกอย่างใช่
อื มอ้าวใครสนใจก็ติดต่อกันไปได้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณท็อปมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะความพิเศษของเรายังไม่หมดนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าจวนเจียนจะถึงสิ้นปีกันอยู่แล้ว เราก็มีของดีๆ มีเรื่องราวดีๆ ต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน เป็นอะไรสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Booty Fix อุปกรณ์ออกกำลังกายยางยืด Booty Fix ยิ่งเล่นยิ่ง firm
กลับมาอยู่กับ One Day Special กันต่อค่ะ ปกติช่วงนี้นี่ก็จะมีแบบว่าคนคนดังในวงการบันเทิงแวะเวียนมาหาเรา แต่วันนี้คุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เพราะว่าเป็นตัวแทนจากทางบ้าน เป็นผู้ใช้จริง ๆ วันนี้มีอะไรมาพี่นุกว่าไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคือตัวนุกเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเป็นตัวแทนจากทางบ้านนะคะ ที่เจ็บมาเยอะโดนมาเยอะค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ปัญหาของนุกเองนะคะ แรกๆเนี่ยจะมีปัญหาแค่จุดเล็กๆ บางๆ ที่โหนกแก้มค่ะ
ค่ะ
คือใช้ไปใช้มาของบางตัวบางอย่างนะคะ มันทำให้ดูไม่ดีขึ้นแย่ลงไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะคะ พังถึงขีดสุดนะคะ แบบนี้ก็เพราะว่าไปเชื่อของในอินเทอร์เน็ต
โอ
พวกสินค้ารีวิวต่างๆ
้
เยอะแยะมากมายค่ะ
อา
จะบอกว่าหลายคนทางบ้านเคยใช้ใช่ไหมคะ แรกๆมันใช้ดีมาก แค่คืนแรกก็ดีจริง
อืม
หน้าใสจริง หน้าเด้งจริง เราติดใจ ใช้ไปใช้มากลับกลายเป็นว่ามันรู้สึกกร้าน รู้สึกสาก เลยลองหยุดใช้ดู มันกลายเป็นอย่างที่เห็นในรูปเลยค่ะ จากจุดจุดโอ้โหจุดนั้นคือมั้นเครียด
โอ
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็คิดว่าอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เอาเร็วแต่งหน้ากลบ คุณดูสิคะ นี่คือผลของการแต่งหน้ากลบ คนอายุหลักสี่อ่ะ
โอ้
ยิ่งแต่งหน้าหนา ยิ่งโบกรองพื้นหนา คอนซีลเลอร์หนา ยิ่งดูแก่ แป้งแตกระแหง โอ้โห ตอนนั้นริ้วรอยนะคะ คุณดูนะคะ จากตาเนี่ย มันเป็นจีบ จีบจีบ
อ
จีบ เป็นืแตกระแหงเลย
ม
ร่องแก้ม
ค่ะ
คือจากร่องจมูก ยาวลงมาถึงปลายปากเลยอ่ะ มันดูแก่หนักแก่กว่าเดิมมากนะรถเมล์คะ
เออ
จุดนั้นคือเครียดมากๆเลย เอาเป็นว่า คิดว่าคงกลับมาดีเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
จนเราเห็นโฆษณาไตรจีน่าในทีวี ก็มีแต่คนดังมาพูด
เออ
คนนั้นคนนี้มาบอกว่าดีจริงใช้จริง
ค่ะ
เลยลองเปิดใจดูสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ปรากฏว่าเราได้สิทธิ์ติดหนึ่งในสองร้อย
อา
โทรติดไปปุ๊บ เลยลองมาเซตหนึ่งแล้วกัน คือถ้ากะว่าเซตนี้ไม่เห็นผลจะเลิกใช้แล้วล่ะ เพราะว่าคิดว่าไม่เชื่ออะไรแล้วนะคะ
ค่ะ
ถึงปุ๊บนะคะ เราได้ของมา คุณดูนะคะ คือเห็นทีวีเขาทำยังไงเราทำอย่างนั้นเลย หยิบกระปุกมาปุ๊บ แล้วก็คว่ำ เฮ้ย
ต้องลองทดสอบตามอา
มันไม่หล่นมา ทีนี้นะคะ ก็ลองใช้ดูก่อน ลองจากคอ เออ มันไม่แสบ ไม่คัน ไม่แพ้ เพราะหน้าเราแพ้มาเยอะ ก็โอเคนะ ลองที่หน้า คืนแรกเลยค่ะรถเมล์ จะบอกว่ามันแตกต่างจากไอ้พวกครีมที่เราเคยใช้พวกนั้นอะผิวเราชุ่มชื่น แล้วก็คือเราหยุดทุกตัวเลย อยากจะเห็นผลจริง ใช้เป็น
ค่ะ
day cream eye cream night cream ทุกอย่างนะคะ คือมันนุ่มชุ่มชื่นแต่งหน้าติด ทีนี้นุกใช้ต่อเนื่องค่ะในหนึ่งเซตนะคะคือสองกระปุกกลับกลายเป็นว่ามีแต่คนทักทำไมไปดูดีขึ้นหาหมอที่ไหนนะคะ เออเลยคิดว่าตัวนี้แน่นอนเลยค่ะและที่สำคัญคือบริเวณโหนกแก้มของเราที่มันเคยมีเป็นจุดคือเราแต่งหน้าบางลงแล้วมันแลดูจางลง
อา ค่ะ
ริ้วรอยที่เคยแป้งตกร่องกลับกลายเป็นว่ามันดูดีขึ้นนะคะวันนี้นุกจะบอกเลยนะคะว่าตัวนุกเองเนี่ยนะคะ คือใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆ
อืม
ไม่อยากจะหยุดใช้เพราะว่ามันยิ่งดีขึ้นดูเด็กลงดูแลดูกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
อืม
จะบอกว่าวันนี้นะคะจากใจคนทางบ้านที่เคยเปลี่ยนช่องหนีที่เคยลองมาเยอะค่ะทุกอย่างทำมาหมดแล้วค่ะมันไม่ดีขึ้นวันนี้นะคะสำหรับผู้หญิงวัยหลักสี่สิบกว่าๆแล้วกลับมาดูหน้าดูดีขึ้นได้
ค่ะ
happy จริงๆค่ะตัวนุกเองนะคะซื้อบ่อยจนทางไตรจีน่าเองเนี่ยบอกว่าขอร้องให้มาพูดละกันนะคะจะบอกว่าวันนี้ขอโปรมาให้ทางบ้านโดยตรงเลยค่ะเป็นโปรที่คุ้มที่สุดรถเมล์หนึ่งปีมีหนเดียวค่ะ
ค่ะ ว้าว
สองร้อยคนถ้าคุณโทรติดนะคะเป็น box set สามชิ้นค่ะเปิดมาเลยกล่องหรูหรามากๆเลยค่ะจะเป็นเซรั่มไตรจีน่ากระปุกใหญ่สองกระปุกนะคะ แล้วก็ยังมีไซส์พกพาให้อีกสองเป็นสี่นะคะ
ค่ะ
ยังไม่หมดค่ะใน box set มีลิปสติกอีกหนึ่งแท่งแล้วก็ยังมีเป็นแมสอีกหนึ่งอันนะคะหน้ากากผ้ารวมแล้วหกชิ้นนี้ค่ะจากราคาคือ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแต่ตอนนี้สองร้อยคนค่ะที่โทรเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดติดค่ะจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทโทรไปจองสิทธิ์ก่อนค่ะยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะของถึงมือค่อยจ่ายค่ะโทรมาตอนนี้เลยค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอท ตาลิจิน่านะคะคือวันนี้เนี่ยนะคะไตรจีน่าของเราอยู่มาแล้วกว่าสิบสามปีค่ะ
อืม
แล้วก็มีตัวพ่อตัวแม่ในวงการหลายคนนะคะกล้าการันตีว่าใช้ดีจริงค่ะอย่างเช่นอาหมูดีรกนะคะพี่ปานธนพรพี่นีโน่พี่คิมค่ะพี่ปุ้ยและเชฟป้อมนะคะนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นทุกคนค่ะกล้าการันตีเลยว่าไม่ดีจริงเขาไม่กล้ามาพูดให้เสียชื่อโทรมาตอนนี้เลยค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
โอ้โฮ
ไลน์ แอท ตาลิจิน่านะคะจะบอกว่า box set เซตนี้มันคุ้มมากเลยค่ะมีสองกระปุกใหญ่นะคะบวกกับลิปสติกเนื้อเนียนนุ่มอีกหนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็กระปุกพกพาอีกสองชิ้นและหน้ากากผ้ารวมแล้วนะคะหกชิ้นนี้
อืม
เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะใช้ไปเลยสามเดือนเต็มๆค่ะเฉลี่ยต่อวันสามสิบห้าบาทนะคะตอนนี้นุกเชื่อว่าสองร้อยสายน่าจะหมดลงแล้วอย่างนี้ละกันนะคะให้เพิ่มไปเลยอีกหนึ่งร้อยสาย
อืม อาจจะหมดแล้ว ดีงามมาก
รวมแล้วเป็นสามร้อยสายนะคะโทรมาตอนนี้เลยค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอท ตาลิจิน่านะคะ box set เซตนี้มีอะไรบ้างนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นเซรั่มกระปุกใหญ่สองกระปุกค่ะบวกกับพกพาอีกสองกระปุกนะคะแล้วก็ลิปสติกสีแดงหรูอยู่ใน box set นะคะและหน้ากากผ้าอีกหนึ่งชิ้นค่ะหกชิ้นนี้จากเกือบ หนึ่งหมื่น บาทจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท ใช้ไปเลย สาม เดือนเต็ม
อืม
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเฉลี่ยต่อวัน สามสิบห้า บาท ค่าส่งไม่มีค่ะ รูดบัตรก็ได้นะคะ หรือว่าโทรไปจองสิทธิ์ก่อน
เก็บเงิน
นุกย้ำว่าโทรไปจองสิทธิ์ก่อนค่ะ ยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ของถึงมือค่อยจ่ายค่ะ โทรมาตอนนี้เลยค่ะที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ตาลิจิน่านะคะ
นี่เลยค่ะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ เรียกว่าเมื่อก่อนเป็นคนดู ตอนนี้มีโอกาสได้มานั่งอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆไปแล้วดังนั้นคุณผู้ชมต้องรีบกดโทรศัพท์กันมาเลยนะคะ ใช้ดีจริงๆ ไม่งั้นไม่อยู่มา สิบสาม ปีนานขนาดนี้นะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณพี่นุกมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณรถเมล์นะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาเรียกว่าวันนี้ครบรสมากจริงๆนะคะ ได้ความอร่อย ได้ความรู้ ได้เรื่องของการต่อยอดธุรกิจกันไปด้วยนะ ดังนั้นถ้าวันนี้เราพยายามมองหาไอเดียอะไรใหม่ๆ มีเป้าหมายอะไรใหม่ๆ ที่เราตั้งใจจะทำ ขอให้ทำได้แบบนั้นนะคะ เผื่อว่าวันนี้สิ่งที่เรานำเสนอไปจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับทุกคนได้ด้วยค่ะ อีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วใครที่กำลังมองหาเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตคิดเลยนะคะ ข้ามปีใหม่ไปขอให้ทุกคนทำตามเป้าหมายของตัวเองได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยนะจ๊ะ ส่วน One Day Special ของเรายังมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาฝากอย่างแน่นอน ส่วนใครที่อยากดูเราย้อนหลังนะคะ สามารถไปดูได้เลยค่ะ ที่ช่อง YouTube My Channel Official พิมพ์คำว่า One Day Special ค่ะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ วันเสาร์บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไปแล้วสวัสดีค่ะ รถเมล์จะพาไปหาธุรกิจขนมหวานที่เรียกว่าสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง ไอเดียเก๋แปลกแล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วย ติดตาม One Day Special เสาร์นี้บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ